โอเคครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlayToWinTh Channel นะครับผมและตอนนี้คุณอยู่ในเกมกับเกมที่มีชื่อว่า Into the Dead 2 นะครับ
How far away are you? There was another broadcast. It's spreading faster than they thought. You should be here.
I heard it. Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can. Mother...
โอ้โห
Oh, shit!
โอ้ซอมบี้เต็มเลยครับ
James, answer me. What happened? Are you okay?
รอดไงวะเนี่ยพระเอกกู
Oh, Maggie.
Oh, God.
Maggie, Maggie.
Please don't. Are you there? Hello? Please be okay, please.
Whoa! Ah, shit! Whoa!
โอ้
Ah, <laughs> Helen!
ยเปิดแม็กเลยละ
Oh, the truck's wrecked. I'm okay. I'll get to you.
โอเคครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแตะเพื่อยิง โอเคครับมันจะมีจุดหมายให้เรานะครับเราก็แค่วิ่งไปให้ถึงจุดหมายนั้นก็พอครับเพื่อผ่านด่านนะครับ ซอมบี้นี่เราไม่ต้องยิงทุกตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆวิ่งเพื่อผ่านคีย์เลย โอเคครับเมื่อมีแสงสีเขียวนี้เราก็ต้องวิ่งผ่านนะครับ จะเติมกระสุนให้เรานะครับ โอ้โหแล้วเสียงแตรมาดังอะไรตรงนี้ โอเคกระโดดให้เองด้วย ตรงนี้โดดให้ไหมเนี่ย ดีนะยังโดดให้ โอ้เยอะมากครับเพื่อนๆกระสุนตาที่21นะครับ โอ้ยศพนี้มันจะลุกขึ้นมาไหมเนี่ย ตัวแล้วกัน ผ่านด่านแล้วครับ
Are you there? Are you okay? Where are you?
<sighs> I'm okay. I'm on foot. <sighs> Oh, Jesus.
What?
They're everywhere. There's so many this time.
Where? We're coming to get you.
No. Take Maggie to Dad's. Barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you.
<sighs> You went too far out.
Yeah, I told you so. I get it.
โอเคครับผม ก็เกมมันก็จะเป็นแนวประมาณนี้ครับ วิ่งไปเรื่อยๆยิงซอมบี้นะครับ เพื่อผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับผม แตะกระเป๋าเพื่อค้นครับ แตะไป ได้ลูกซองมากระบอกหนึ่ง คอลเลคชั่นสร้างปืนลูกซอง อ๋อ เราต้องมาคราฟด้วยเหรอ โอเคครับผม เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็เลยอัดใหม่นะ ไปที่เมนูเล่นครับ ตอนนี้เราได้ปืนลูกซองมาแล้วนะครับผม เราก็จะไปเล่นตามโหมดในเรื่องนะครับ เล่นด่านที่2ต่อเลยนะครับ วิ่งทั้งหมด 960 เมตร รอดชีวิต สังหาร 10 ตัว สังหาร 20 ตัว สังหาร 10 ตัวด้วยปืนลูกซองในระยะเผาขน สังหาร 2 ตัวด้วยกระสุน 1 นัด 3 ครั้ง โอเค เลือกอาวุธครับ มีแค่2กระบอกเองตอนนี้ ตอนนี้เรามีแค่4นัดเองนะ อ๋อ มีปุ่มให้เราสลับอาวุธด้วย นี่ไง 1ครั้ง 2 ครั้ง นี่ไง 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 นี่ เอ้ย ไม่ได้กระสุน อ๋อ ไม่ใส่กระสุนด้วย โอ้ย รอดหวุดหวิด คอยหลบซอมบี้แล้วระวังกระสุนที่เหลือ โอเค มันไม่มีเติมเหรอ เสร็จแล้วครับ โอ้เราหลีกเลี่ยงดีกว่านะ หนทางยาวไกล โอ้โห อะไรเนี่ย หา10ตัวสำเร็จแล้ว เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย กระสุน เกือบแล้วไหมล่ะ โอ้ มันวิ่งเข้ามาหาเรา โอ้ ถอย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  จะผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
James. James, are you there?
Hey, darling. Let's get you inside now.
We just pulled into Dad's. We'll be here for now. But don't be long.
Auntie Helen, I want to speak to Daddy.
That's great. Hey, could you put Maggie on?
Daddy!
<sighs> Hey, Pumpkin. Look, I've just had a little trouble with the truck, so I'm gonna be a little late. You look after your aunt for me, okay? I'll be there soon. I love you, sweetie.
I love you too, Daddy.
มีรูปลูกกับรูปเมียด้วยนะ ถึงจะเป็นเกมดูเหมือนจะง่ายๆแต่ผมรู้สึกว่า มีความหลอนอยู่ในตัวนะแล้วก็ น่าจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกผมว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆน่าจะยากนะครับ เหรียญ50โอเคนะเมื่อกี้ผมไปดูวิดีโอมานะว่าจะรับเป็นกล่องเลยนะสายฟรีก็ต้องทำอย่างนี้แหละ โอ้เราได้ลูกระเบิดมา1ลูกนะครับผม เราไปรับรางวัลแล้ว เลยให้รับละ นี่ คว้าชิ้นส่วนนะครับ กดฟรี1ครั้งเหรอ รับฟรี กดสิ ปืนกลเหรอเนี่ย นี่เราได้ชิ้นส่วนมานี่ไงเอามาครับอัปเกรดได้ด้วย โอเคครับมีการอัปเดตด้วยนะเราต่อกันเลยดีกว่าครับ ระยะทางมันก็จะไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับวันนี้ไม่มีในเรื่องอะไรนะมาถึงก็ให้วิ่งเลยครับ วิ่งผ่านจุดที่กำหนด ยิงเลยสักตัว โอ้ เอ้ย นี่ โอเคนะกระสุนปืนพกหมดอีกแล้ว มีแค่8นัดนะครับเราจะต้องใช้อย่างประหยัด เราจะไม่ยิงเล่นแล้วนะ โอ้โห3ตัว กระสุน เบี่ยงเบี่ยงโอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง ถอยนะครับถอยถอยถอยเราจะไม่หลีกเลี่ยงการปะทะเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะ ใส่กระสุนก่อน เดี๋ยวโดนอีก เฮ้ยนั่นกระสุนปะน่ะ แจ๋วครับ โอ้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  ซอมบี้ที่อื่นใช้กระสุนซ้ำมัน เอา ก็ซ้ำแล้วไงเมื่อกี้สรุปมันตายเหรอ โอเคนี้มันตื่นเต้นดีนะครับเพื่อนๆดูเหมือนง่ายนะแต่ตื่นเต้นมากเลย โอเคจะผ่านด่านแล้วนะครับ กระท่อม
Oh.
อุ้ยน้องหมา
<laughs> Hey, boy. Hey, come here. Come here. Here, boy. Here, boy. Come here. It's okay. Huh? Hey, it's okay. It's okay.
There you go. There you go. Yeah. <laughs> Where'd you come from, little fella, huh? What are we gonna call you, huh? <laughs>
ตั้งชื่อเล่นด้วย ชื่ออะไรดี เป็นภาษาไทยได้ไหม เฮ้ย ตั้งได้ด้วย โอเค น้องจิมมี่นะ
Helen, how are you holding up?
We're getting there. It's no fortress, but it'll have to do. Maggie's freaking out, though.
Give her Molly, her teddy, and just hold her for a while.
Okay, I'll try. Thanks, I'm no good at this stuff.
Hey, you're doing great, really. Just hold on.
เสียงหมาก็หายใจแรงเกิน โอเค เราทำ quest ไม่ผ่านสัก quest เลยนะ ผมกลัวกระสุนมันไม่พอนะ บูทเติมกระสุน ปืนไรเฟิลเร็วขึ้น เงิน60 แล้วก็ชิ้นส่วนลำกล้องคู่หูจอมโหด โอเคครับ โอ้โห เงินมาก่อนเลย โอเคครับ เมื่อกี้ไปดูวิดีโอมาได้อีกอันนึงนะ บูทเติมกระสุนปืนไรเฟิล แต่ว่าดูเหมือนว่าเรายังไม่มีปืนไรเฟิลเลยนะ ไอ้ภารกิจที่เราต้องทำให้ผ่านนี่มันจะมีผลกระทบอะไรไหมเนี่ย ถ้าเรา ทำไม่เสร็จ แต่เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ต่อไปก่อนนะ ไปเล่นต่อเล่นต่อ โบนัสรับเสี่ยงโชคคืออะไร ฟรี1ครั้งนะครับ
Oh, yeah.
กระสุนปืนพกไม่จำกัดจำนวนนาน700เมตร กระสุนปืนพกไม่จำกัดเหรอ แล้วเราก็จะยิงได้เรื่อยๆใช่ไหมเพื่อนๆ ไหน มีน้องหมาด้วยน้องจิมมี่ ไปกด นะครับกระสุนปืนพกไม่จำกัด700เมตร ใส่ให้ยับครับด่านนี้ เจออะไรยิงให้หมด เอ้าน้องหมาเราเอาไปแดกซะแล้ว คุณตายยังน่ะโหตกใจนึกว่าตาย อ้าวทำไมไม่เพิ่มกระสุนปืนลูกซองให้เราล่ะเพื่อน อ้าวติดกิ่งไม้ หรอแล้วเรา ยิงแม่ง เนี่ยโหพอเวลาเรากระสุนเรามีจำกัดนะซอมบี้ไม่มาในระยะที่เรานี่เลย โอ้โหทางมันซิกแซกมากเลยเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ชิต โอ้ เอ้ย เอ้าเรายิงกันไปแล้วนี่ นี่ไงปักคอเลย อ๋อมีจำกัดด้วยนะโอ้ยเกือบโดนอีกรอบแล้ว ยิงไม่โดนเลยอะ วิ่งออกมานี้ กระโดดกระโดดกระสุนกระสุน โอ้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  นี่ไง โอ้วิ่งเข้าป่าแล้วจังหวะนี้ ตายซะ ตายซะไม่โดนอีก โอ้ตายห่าละ เฮ้ยอย่าเข้ามานะ ไอ้ซอมบี้ตัวเมื่อกี้รู้สึกว่าจะต้องยิง2นัดนะครับจะตาย จะผ่านด่านแล้วอีกนิดเดียวเพื่อนอดทนไว้
You weren't kidding.
โอเค
There's so many this time. Must have come from the city.
How's Maggie doing?
Oh, you know, terrified. Can't say I blame her. Oh, wait, I gotta go. Dad's bleeding.
What? What happened? Is he bit? Helen! Helen,
โอ้ พ่อโดนกัด
is Dad bit? Ah, shit!
โอ้ยเหมือนว่าพ่อพระเอกจะโดนกัดนะครับ นี่คือพระเอกกำลังจะวิ่งกลับบ้านใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอันเดียวจะอัปเกรดได้แล้วแท้ๆไปต่อเลยครับ ไหนเราดูซิว่าเราอัปเกรดอะไรได้ยังตอนนี้ ยังไม่ได้นะ มีในเรื่องเสริมเดี๋ยวเราเอานี้ให้เสร็จก่อนนะครับ รายวันด้วย ไม่การเสียเวลาเล่นต่อเลยนะครับ เอาละครับ หมาเรามีตายไหมเนี่ยเราตายเล่นใหม่ได้หมาตายไม่เอานะ หมาเราเล่นกระโดดขย่ำเลย โอเคครับกระสุนเราก็ยังไม่จำกัดอยู่นะ ยิงยับ ใส่ศูนย์ นี่ตายซะ กระสุนลูกซองมา ไม่โดน อะไรครับเนี่ย ยิงทิ้งก่อน มันน่าจะมีให้เราเติมกระสุนเนาะ โอ้ยหมา วิ่งชนรถเมื่อกี้ สวยครับอ้าวทำไมให้กระสุน ซ้ำอีกทีโอเคเมื่อกี้หมาเราซ้ำให้แล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ยอย่ามาวิ่งขวางทางเราอย่างนี้นะ อุ้ยไม่ตายเลยเมื่อกี้ ลองเปลี่ยนลูกซองครับเพื่อน ตายหาทั้งหมด ยิงโดนแบบฟุกๆแล้วนะเมื่อกี้ ไป เราวิ่งทางนี้ดีกว่าโอเคเจอกระสุนด้วยปืนขาตั้ง โอเคโอเค ยังไง สาดให้ยับสาดให้ยับ โอเค สาดมั่วเลยเมื่อกี้ โอ้โหยังระยะทางยาวไกลหมาเราวิ่งไปนู่นแล้ว นี่ไงนี่ไงตัวนี้มันไม่ตายเว้ย ซ้ำต้องซ้ำ ต้องซ้ำต้องซ้ำ นี่ไงไม่ตายเหรอ โอ้โอ้ตัวนี้ต้องซ้ำ โอ้ยไม่ตายนัดเดียวพอดีเลย ไม่ได้ดูกระสุนเลยนะ นี่ไง โอ้ย โอ้ยน้องหมา โอ้โหหวาดเสียว โอ้ย หนีก่อนหนีก่อนกระสุนจะหมดแล้วนะ นี่ไงนะสุดท้ายสำหรับปืนพก ครับหลีกเลี่ยงการปะทะ ฝากจิมมี่ด้วยนะ โอเคอีกไม่ถึง100 เมตรจะถึงแล้ว
James? James, are you there? They're getting through. I'm not sure we can hold out. I hope you're on.
อ๋อใส่กระจกไป
Dad?
Helen!
Dad!
Helen! What's happening? Please, tell me what's going on! Ah, fuck!
โอ้ยเป็นเรื่องแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้ว ระเบิด3ลูก นี่ไง มือดีจัดๆดูวิดีโออีกรอบหนึ่ง ลูกซอง ลูกซอง ลูกซองอันนี้ใช่ไหม นี่ลูกซอง อันนี้มันเป็นรูปกล่องแบบพิเศษด้วย โอ้โห วิ่ง ไป เราอย่าไปหยองครับเพื่อนๆ ได้มีดมา1อัน ร้านค้ามันเครื่องหมายแบบนี้อะไร ไม่น่ามีอะไรฮะ เดี๋ยวเรากดเลยดีกว่า ไป ไม่เอาเสียเวลา <coughs> ไป ลุย นี่ไง จิมมี่ เอาไปก่อน อ๋อ โอ้ย เอียงตัวตามเลยเพื่อน โอ้ย กระสุนอยู่ด้านนั้น โอ้โห ไม่ทันละ เฮ้ย กำลังกินอะไรอ่ะ กำลังกินเนื้ออยู่ โอ้ย เยอะมาก โอเค เราวิ่งมาถูกทางแล้วครับ เจอกระสุน เสียงอะไรวะเนี่ย Siren Head ไม่ใช่แล้วครับ พอเกม โอ้ย ยิงไปฮะ กระสุนมันไม่จำกัดนะ แล้วยิงเพลินกระสุนมันจำกัดหมดแล้วนี่หว่า กระสุนข้างหน้าครับ ซ้ำ โอเค เปลี่ยนเป็นลูกซองก่อนนะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ เดี๋ยววิ่งมาอย่างนี้สิเพื่อน นี่ครับ 2ตัวคู่ นี่ให้มันคุ้มค่ากับลูกซองหน่อย อ้อ มีเลือดติดหน้าเรา ข้างหน้านั้นอะไร กระสุนใช่ไหม ใช่ ยิง จิมมี่ นี่มันดงข้าวโพดไปะเนี่ย โอ้ย มองยากกว่าเดิมอีก อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวยิงอีกนัดนึงฮะ เบรกกระสุนแล้วก็กลับไปใช้ปืน โอ้โห กระสุน อย่างละ8นัดจะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้ย บิน โอ้ย เอ้าจิมมี่แย่งเราจิมมี่ last shot จะผ่านด่านแล้วครับ
<sighs> Helen, what's happening? Please, just...
I shot Dad. He just changed. He went crazy. He attacked Maggie, and I had to. I shot him. Oh my God, I shot him. I shot Dad.
Helen, Jesus.
พ่อเปลี่ยนไป โอ้โหเรายิงเยอะขนาดนี้ยังไม่ผ่านเลย ชิ้นส่วนปืนอะไรวะน่ะ ได้ขนมน้องหมามา อีกหนึ่งอันต้องอยู่กระเป๋าใหญ่แน่นอนโอ้สุดยอด น้องหาอีก13อันเนี่ย โอเคเราปลดล็อกบทที่2แล้วนะครับ มีชิ้นส่วนเสริมใหม่ ว้าว สวยเลย ปลดล็อกเพิ่ม1อัน เดี๋ยวเราไปดูปืนก่อนดีกว่า เอ้ยอันไหนวะที่เมื่อกี้บอกให้เราปลดล็อกอะ อาวุธ นี่ไง สร้างเลย อัปเกรดได้ด้วยเกรดต่อเลยโอ้ยได้ยิงรัวนะดู โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะต้องขอจบลงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับส่วนใครที่อยากรอดู part 2ก็ ติดตามชมให้ดีๆนะครับมีแน่นอนนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ